สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้าบ่ายแนวทางวันพฤหัสเนาะวันที่สิบสี่เดือนแปดจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า เดือนสิงหาสำหรับผลของที่สิบสามจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายแนวทางรอบเช้าจะให้เด่นสี่กับสาม ผลของรอบเช้าจะเข้ามาเก้าเก้าหนึ่งล่างสองสาม สำหรับล่างมาสองสามจับคู่พลาดไปเนาะบ่ได้จับให้เนาะสำหรับเด่นสามบ่ได้จับสามสองให้จะจับให้แต่เด่นสี่สี่สองมาสามสองโอ้โหนิดเดียวสำหรับล่าง สองสามเข่าเด่นสามจ้า เด่นสามมาไซวิ่งไซรูดยิบจับสามไปวิ่งไปรูดกับพอสีมีโชคอยู่บ้างเนาะล่างสองสามสามสอง จับให้แต่สี่สองมาสองสามเว้ยหยุดไหล สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นแปดกับเจ็ดผลของรอบบ่าย สามหกเจ็ดล่างเก้าเก้าจะแนวทางนี่บ่มีหยังเลยเนาะสำหรับเก้าเก้านี่รอบเช้ามาเบิดหนาเนาะ บนเก้าเก้าหนึ่ง รอบบ่ายมาล่างเก้าเก้าโอ้โหสำหรับหกเจ็ดเบิงค่ะพี่น้องจะหกเจ็ดกับบริจับให้เนาะจับเลขพี่น้องให้เจ็ดแปดมาหกเจ็ด อือหือเนาะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้มาแค่เลขเด่นเนาะเลขเด่นวิ่งลูดเขาแค่ไซวิ่งไซลูดอย่างเดียวเนาะตัวประกบคู่พลาดไปเนาะไซวิ่งไซลูดไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดได้ ทั้งบทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยตัวนี้มาทั้งบ่ายเช้าทั้งบ่ายเลยตัวนี้เนาะ ออกมาแนวเลข เลขพี่น้องอย่างเดียวเลยตัวนี้ อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามด้วยล่ะค่ะเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์จากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตาม อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งจากหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า ถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางของไอ้จอยก็คือรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจะ YouTube โดยตรงเลยจะจอยพารวย Channel จะฝากด้วยละกันเนาะเอาตามต่อจ้า โอ้โหแนวทางมื้อนี้เช้ากับบ่ายได้ตัวเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจะไซวิ่งไซรูดของเฮาหรือว่าจังไดกะ พิจารณาเบิ่งเนาะเบิ่งได้เนาะ มื้อนี้แนวทางติดเบิ่นอยู่เด้อนี่แต่บ่ฮู้ถ้าเบิ่นมาบ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดเพราะว่าแนวทางมื้อนี้ได้ชนกันเช้ากับบ่ายได้เด่นตัวเดียวกัน ฮะบางเทื่อบางครั้งก็ชนกันแบบนี้บางเทื่อบางครั้งตัวประกบคู่ก็อาจสิจับคู่ยากเด้อ เช้ากับบ่ายโตเดียวกันจะสี่กับสามวิ่งลูดจ้ะนี่ลงให้ตามสูตรเด้อจ้ะเด้อได้ชนกันก็เอาชนกันเอาคือกัน ถ้าเอาตัวอื่นก็จักสิเอาตัวใดให้เพราะว่ามาตามสูตรเนาะ ใส่วิ่งใส่รูดก็ห้ามสามักถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้ะมื้อนี้เช้าบ่ายตัวเดียวกันเบิดเลยจับคู่สี่เก้า สี่สาม สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดสำหรับเด่นสามรอบเช้า <coughs> สำหรับรอบบ่ายเด่นสี่ เก้า หก เจ็ด เขียนตัวเลขก็สิมักเขียนผิดตลอดอ่ะสี่หนึ่ง สี่สอง สามเก้าสามเจ็ดสามห้า สามหก สามสี่ ตัวเน้นจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบบ่ายมื้อนี้เด่นสามรอบบ่ายเขาเน้นสามหกกับสามห้า เช้ากับบ่ายอย่าลืมติดเบิ้ลไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะสี่สี่สามสามเป็นเบิ้ลเลขเด่นพอดีเนาะถ้ามักถ้าชอบเด้อจ้ะเด้อสี่สี่สามสามเช้าบ่ายโซน ถ้าเบิ้ลสีมาอีหลีก็ขอให้มาสามสามสี่สี่ล่ะค่ะเนาะ สี่เจ็ด สามเก้ากับสามศูนย์สำหรับสามศูนย์ก็จับให้แค่รอบเช้าเนาะเปรียบเทียบเบิ่งได้จ้ะ สี่สอง สี่สาม สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันที่สิบสี่จ้ะแนวทางมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ขอให้มาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็ม เช้าบ่ายบนล่างราคาเนาะชนกันก็ขอให้มาปังปังราคาเนาะเด้งเด้งก็ เด้งเด้งทั้งบนทั้งล่างราคาเนาะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จะก่อนสีนำไปเป็นแนวทางจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า